กราบสวัสดีผู้ชมเอาไว้กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับอยู่บริการ
ตีนติด
FGT
ส้นตีนติดคอนะครับ
FGT First Gamer TV นะครับ วันนี้เราจะมาสุ่ม Gacha 500 รูบี้กันนะฮะ
เฟิร์สเก่านะครับ
ไปเลยบอล โอเคครับ เราก็จะมาสุ่ม <coughs> สุ่มแบบขั้นสูง 500 นะฮะ ซึ่งนี่ก็เป็นรหัสเพื่อน ซึ่งที่ให้ผมมา <coughs> สุ่ม Gacha ให้รหัสเพื่อนนะฮะ เพิ่งซื้อมาใหม่ๆสดๆร้อนๆจากเว็บเลย เขาบอกว่า เฮ้ยเฟิร์สสุ่มให้แน่เนี่ยสุ่ม 500 รูบี้ดีกว่ามา นายยังไม่ทำคลิปเลยนี่หว่า ก็จัดไปครับ เขาอยากได้ก็จัดให้เขาซะหน่อย รอก่อน แต่มันช้าจังเลย นี่ครับ พิเศษ โอเค นั้นผมต้องใช้จิตวิญญาณในการทำฮะ เป่าก่อน เรียบร้อย สุ่ม มาครับ สูตรไม่ต้องใช้ ใช้ดวงล้วนๆ หน้าตาก็ ครับ ตอนนี้ครับ ปาเปิดมา พึบ เอ้า มันเป็นแบบนี้เหรอ ใช่ขั้นสูงเหรอ 8 ดาว <gasps> พระเจ้า มาครับตัวหนึ่ง ราชาบาว ดวงก็อย่างเงี้ยแหละ อีก 3 ตัว ตัวที่ 4 เอ้า นี่เหรอ ไอตัวที่ 5 เอ้า เมียวเมียวคุณป้า มันได้8 ดาวมาตัวหนึ่ง เอาตัวที่ 6เราได้ตัวอะไรมามั่ง ไม่มีตัวพวกนี้ด้วยเหรอ นี่ เต๊ะของเขาสุ่มได้มาด้วย นี่ นึกจะไม่ได้แล้ว 8 ดาว แต่ได้เฮงเจีย ราชาบาว กับ นี่ นึกว่าไม่ได้ซะแล้วเนี่ย กับลิอาพรมเมรอน ผลิตได้ยังไม่รู้อะใส่ทีมเหมือนกันเลยอะ นี่ได้ตรงนั้นมาดู ได้ขุบเขียว เอาวันนี้นะใช่ไหม เดี๋ยวเราเอาไปทดสอบ 2,000 เลยอะ 2,000 ก็ต้องอัพ อัพหน่อยแล้วกัน เอาให้ฉันได้ แต่ยืมตังค์แป๊บหนึ่งนะ ตัด เดี๋ยวเราจะไปดูในเกม โอเคครับ ตัดกันมา ดูกัน กับ สเตจกะโหลกหินอมตะ 3 นะครับ ซึ่งผมก็ อัพมาแล้วไม่รู้ว่ามันเวล ไม่รู้มันพอหรือเปล่า ไหนเขาอยู่ไหน เอา ใครเอานี่ก็ได้ ดูซิว่า จะสู้ได้หรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ แอปแรกจะอัพถึงหรือเปล่า 600เองอะ ไม่น่าจะถึงแล้วเนี่ย เอาปล่อยเพื่อนไปก่อน เฮ้ย เพื่อนเรามีตัวเนี้ยโหดแล้วเนี่ย ตีเข้าไว้ มั่ว แล้วก็พันมันกลับไป อย่าเพิ่งมา แช่ไปก่อน อัพถึงไหมเนี่ย บางก็ 2,000 เนี่ย อยู่กันได้ โอ้ย ค้างครับ บอกเลย นี่ด่านง่ายสุดแล้วเนี่ย สำหรับรหัสนี้มั้ง โอ้ ไม่น่าจะถึงอะ ให้มันอัตโนมัติไป เฮ้ย ไม่อัดเลยดีกว่า ชนะได้ก็สุดยอดแล้ว โอ้ย คนแรกเลย อุ้ย อุ้ย ตีเข้าแรงจัง โอ้ ตัดไปอยู่อย่างอื่นดีกว่า มา เรามา stage 3กันใหม่ ต้องหาเพื่อนมาโหดไปเลยละ เอาใหม่ stage 3อันใหม่ ต้องเล่นใหม่ครับ ไม่ไหวแล้ว แค่นี้ต้องมีชำระครับจังหวะนี้ ได้อัพช้ามากเลย สู้เขา ได้อัพช้ามาก ก่อนจะอัพได้แต่ละครั้งนี่โคตรจะนาน ฮะ ฮะ พี่จะเล่นแล้วเนี่ย อัดคลิปเสร็จพี่ก็เล่นแล้ว อัดคลิปเสร็จพี่ก็เล่นแล้ว ทำไมสู้ไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้ ไม่ตาย โคตรจะถึก โอ้ จบคลิปเลยฮะ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กด ติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ คลิปเสียงพูดเบาขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับที่ชม บ๊ายบายครับ